สวัสดีค่ะแม่ๆน้ำมะกรูดสูตรครูก้อยมีไซส์ใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือมะกรูด SHOT ค่ะ มะกรูด SHOT สดสะอาดเข้มเต็มคุณค่าพกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์สูง ผลิตสดใหม่ทุกวันตามออเดอร์ ภายใต้กระบวนการผลิตที่สะอาดปราศจากเชื้อ น้ำมะกรูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีสารเคมีและไม่มีน้ำตาลค่ะ ด้วยกระบวนการผลิตที่เฉพาะตัวยากแก่การเลียนแบบยังคงไว้ซึ่งวิตามินซีสดไบโอฟลาโวนอยด์และสารควอเซทีนอย่างครบถ้วน ขนาดใหม่มะกรูด SHOT หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาไปได้ทุกที่สะดวกจำง่ายกระดกรวดเดียวจบครูก้อยแนะนำให้แม่ๆดื่มวันละสองช็อตหนึ่งช็อตเช้าและก็หนึ่งช็อตก่อนนอนค่ะเป็นที่รู้กันว่าในน้ำมะกรูดคั้นสดนั้นมีสารที่ชื่อว่าไบโอฟลาโวนอยด์สูงมากๆค่ะมีสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ มิลลิกรัมต่อมะกรูดหนึ่งร้อยกรัมซึ่งสารไบโอฟลาโวนอยด์ตัวนี้ให้ค่า super antioxidant มากกว่าวิตามินซีและวิตามินอีถึงห้าสิบเท่าเป็นตัวช่วย protect เซลล์ไข่ของเราไม่ให้ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระและในน้ำมะกรูดนั้นยังมีสารที่ชื่อว่าควอเซทีนสูงมากๆค่ะสูงถึง สี่สิบสี่ มิลลิกรัมต่อมะกรูดหนึ่งร้อยกรัมจากงานวิจัยล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชี้ว่าปริมาณสารควอเซทีนช่วยลดภาวะไข่ฝ่อเสียหายได้ถึงเท่าตัวในกระบวนการของคนที่ทำเด็กหลอดแก้วค่ะตอนนี้มันมีไซส์ใหม่เป็นมะกรูด SHOT ค่ะหนึ่งขวดมันก็แบ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยกระดกง่ายพกพาสะดวกนะคะแล้วก็ในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสิบขวดค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าปริมาณเท่าเดิมแต่ซอยขวดให้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะราคาก็เท่าเดิมค่ะหกร้อยบาทเหมือนเดิมเนาะและตอนนี้มันมีโปรโมชั่นเปิดตัวมะกรูด SHOT นะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อสองชุดเนี่ยก็จะแถมอีกสี่ขวดแบบนี้ละค่ะรู้อย่างนี้แล้วอยากบำรุงไข่ให้ไข่สวยๆนะคะอย่าลืมที่จะกระดกน้ำมะกรูดวันละสองช็อตนะคะสดสะอาดเข้มเต็มคุณค่าพกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์สูงค่ะ จบหนึ่งช็อตค่ะ